วันนี้เรามาฝึกสมาธิกันนะคะ ด้วยนิ้วมือนะคะ เด็กๆเอามือขึ้นมาค่ะ ทำแบบนี้เหมือนเราพนมมือไหว้นะคะ แล้วก็กระดิกทีละนิ้ว แล้วพูดตามคุณครูนะคะ แม่จ๋าแม่จ๋า ทำไมลูกทำไม พี่ตีหนูพี่ตีหนู ตียังไงตียังไง ตีอย่างนี้ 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 อีกรอบนะคะ แม่จ๋าแม่จ๋า ทำไมลูกทำไม พี่ตีหนูพี่ตีหนู ตียังไงตียังไง ตีอย่างนี้ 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 ให้เด็กๆฝึกซ้ำๆนะคะ อันนี้เป็นการฝึกสมาธินะคะ เด็กๆทำถูกไหม อีกรอบนะคะ แม่จ๋าแม่จ๋า ทำไมลูกทำไม พี่ตีหนูพี่ตีหนู ตียังไงตียังไง ตีอย่างนี้ ตีอย่างนี้ ตีอย่างนี้